สัมหานี่
เออสระอี
สิได้ว่าสระอี
เอา
แม่มีเป็นหนี้พ่อเฒ่าสีตั้งแต่ครั้งเดือนสี่จนว่าฮอดมือนี้บ่ทันให้พ่อใหญ่สี
โอ้เหนียวดีไว้ยายอันนี้ เหนียวดี
แม่มีเลยไปซื้อหมากมี
ซื้อใส่ล่ะ
บาทสีน้ำเท่าสี
โอ้ยขายถือโพดบาทสี่ อยู่ใส่
เงินบ่มีพ่อไพ่ว่าสิไปเป็น
เดี๋ยว คือว่าสระอีที่มีสระอี ไพ่มันจะใส่ไพ่
ประมาณใช้เงินนั่นละ
งานพอว่าสระอีคือมีไพ่ที่มีสระไอ
เอาเงินตะกี้มันก็มีไพ่มีเฟียงมีสลึงมีตำลึงมีบาท เงินมันก็มีไพ่
อ๋อไพ่
เออ
ขันเราสระอีใส่มันจะเป็นพี่
มันก็เงินก็เป็นพี่มันก็บ่มีหรอกเงิน
เอาท่านเอาท่าน
เงินบ่มีพ่อไพ่ว่าสิไปเป็นหนี้
เออ
ไม่มีน้ำเอิญหาเถาสีจนฮอดทีไปฮอดสวนหมักมีเลยถามชื่อสีผล
แน่ๆๆๆเดี๋ยว มาแต่ใส่อีกผลคือว่าสระอี
เอาผลกะ จากพวกมีหนละมันมีก็มีหมากมีผลมัน
คือว่าใส่สระอีบัดนี้
โอ้ถ้าเราสลีมันใส่ก็เป็นผีบักมีมันบ่มีผี
โอ้ก็แม่นต้นโพธิ์ต้นให้เนาะ
เออ
โอ้เอาท่านเอา
เลยถามชื่อสีผล ไปฮอดต้นเพียมันมาคลองพี่
โอ้มาคลองต้นเอา
ไปฮอดต้นบาทสีพ่อดีขึ้นเราเด้อย่ายมีพอเท่าสียืนซี่
เดี๋ยวพญายศรียืนอยู่ใส่
อยู่แต่หอมมีละ
ยืนซี่ใต้ห้องบักมี่
เออ
ค่อยเบิ่งบักมี่สมบ่เนาะ
ขึ้นไปทัวร์แล้ว
เอา
พอเท่าสียืนซี่ แม่มีบืนขึ้นบืนหาจนตาตีพอเท่าสีเป็นผู้ซี่หาบักมีหน่วยดี
โอ้พี่เพิ่นยืนซี่
แม่ยายมีขึ้นบักมีสิเล่าชี้เหลียวเห็นหู
เดี๋ยว ผู้ใดซาบาสินแล้วขี้แล้วเป็นหูผู้ใดพาเอา สินมาใส่หูเดี๋ยวเอาเขียนไว้อีกคือพาเข้าบ้านนี่จุด
โอ้ย มันก็บ่เป็นตาว่าเนาะ
บ่ได้เจ้าเป้าแล้วว่าสระอีบางหนึ่งพอเจ้าจะมากลับคำจะได้สระอีต้องเอาสระอีใส่หูนี่
เอาขันสั้นจะว่าเบิ่งเอา
ให้ผมมา
เออ มีขึ้นบักมีเอาว่า แม่ยายมีขึ้นบักมี สิเล่าชี้เหลียวเห็นล่ะ
มีขึ้นแบบนี้สิเล่าขี้เหลียวเห็น โอ้ยตะวายนี่
นี่นะแม่
ตะวายนี่นะเอา หยวน
สิเล่าชี้เหลียวเห็นหู
เออ
พ่อเท่าสีเหลียวเห็นจนว่าเอ็นขาซี่
แน่เอ็นขาอยู่
อยู่รอนี่ละยักษ์
เอ็นขาเนาะ
จนว่าเอ็นขาซี พ่อใหญ่สีเหลียวขึ้นเหลียวเห็นหูยายมีตี
แน่ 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 มันบ่มีดอกหูตีน่ะ มีแต่หูหนวก หูเน่า หูตึงไปจั่งซั่นตั๊ว หูตีมาใส่อีก
ก็บ่กล้าว่าดอก
โอ้ย หูตี
คันซั่นว่าเบิ่งเอา
จนหู โอ้ บ่กล้าว่าเลย
เสี่ยงอยู่เด้อ
เสี่ยง เสี่ยง เสี่ยง
พ่อใหญ่สีเหลียวขึ้น โอ้ย พอดังดูมันสิ พ่อใหญ่สีเหลียวขึ้นเหลียวเห็นหูยายมีตี เลยบ่ขายฮอดบัก เลยคุ้มสู่แม่ใหญ่มี
โอ้ย พ่อ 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 อันคุ้มสู่นี่ คันเอาสระอีใส่นี่ ผมว่าสุดยอดเลย
เออ จังก็แปลวใส่เจ้าของไป
<laughs> คุ้มสู่